ด่วน ศาลสั่งจำคุก หยอง ยอมจำนน โดนปรับหนัก จากกรณีคดีความระหว่างยุ้ยญาติเยอะ ฟ้องหยองลูกยี หลังถูกโพสต์ต่อว่าเสียดสี เนื่องจากความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกัน โดยหยองโพสต์ด่ายุ้ยว่าเป็นนักร้องตกยุคและมีข้อความดูหมิ่น จนยุ้ยฟ้องหยองดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณา จนเป็นคดีความกัน ล่าสุด ทนายเกิดผลแก้วเกิดได้รับการแต่งตั้งจากยุ้ยให้เป็นทนายความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า หยองรับสารภาพในชั้นพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรี กรณีหมิ่นประมาทยุ้ย จำเลยรับสารภาพต่อศาลและวางเงินบรรเทาความผิด 10,000 บาท ศาลพิพากษาจำคุก 1 ปี ปรับ 10,000 บาท โทษจำคุกให้รอลงอาญา ยุ้ยยังติดใจค่าเสียหายในส่วนเพลง เตรียมฟ้องเรียกค่าเสียหาย 500,000 บาท